เข้าได้8 คน
อันนี้แสดงว่าเข้าโอเคเข้ามาได้ทุกคนเอามาเลยมาเลยมาดิ
มาดิ
มาดิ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 อุ้ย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 
ลื
มบอกในมือถือเล่นแบบประตูไฟ
เล่นอะไร
เอ้าทำไมบอกเขาไม่ได้เอ้าตาย
ชนะ
ไม่แค่ในออกแป๊บหนึ่งได้บอก
สวัสดีฮัลโหล
ได้เพราะว่าบอสเข้าไม่ได้ใช่
3 2เริ่มถล่ม
โอ้เป็นสกิน
นั่นแหละเพื่อนนั่นน่ะไอ้อันขวา
เฮ้ย
เนี่ยมือเอาเพื่อนอะไรมีวะ
เรียนแม่
เมื่อเพื่อนรักกันมาเจอกันในไหมครับไปใครอยากทำอะไรเชิญตู
ให้บูทให้บูทให้
อ๋อเอาบูท
เอ็กเลเอ็กเล
เอ็กเลฮอ
พี่หมดกดอะไรวะ
กด
กี่ครั้ง
กดเลยนะกดดิ
เฮ้ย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 ไอ้บอลเพื่อนรักเฮ้ยเฮ้ยมึงมาดีเลยโอ้ยทำไมในนี้มันสู้ยากจังวะเฮ้ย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 อะไรมึงจะสู้อดีตเนี่ยแมนฮันหนอมานี่ดิมานี่มาไหนอันนี้ดินี่ไงนี่ไงเปิดสงครามเปิดสงคราม
ชีวิตรอดกันสิ
ใช่ไหมบอส
ใจเย็นทุกคน เอามาชีวิตรอดเถอะ
ไม่ได้คือบนมือถือมัน PVP เวอร์ชัน 1.8.9 เพื่อนตู love มาก I love it PVP 1.8.9 อ่ะ
สิเฮ้ยเราไม่ได้
เฮ้ยอูดอุ้ยอูดอูดอูด
เฮ้ย
อูดอูดอ่ะอูดอ่ะอูดอ่ะอูด
ดูด้วย
เหี้ย
ดูด้วย
อันนี้ทำปะ
ไม่ใช่เราแน่นอน
เอาไอ้น็อตเฮ้ยไม่มีทาง
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยโอ้
ไป
เอาไปเอาไปเอาไป
แต่ละคนเนี่ยแม่งอยู่ด้วยกันกันเงี้ย เล่นแบบไม่ตกใช่ไหม เออนั่นแหละไอ้น็อตปรับไปเก่งมากไอ้น็อต
ไม่ตก
ไอ้น็อตเก่งมากดีมาก
ไอ้สัตว์
อีเวนที่
อีเวน ไอ้เหี้ยตีน้องเหรอไอ้สัตว์โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องกินอะไรน้องกินกระบองเพชรไหม
ฮะ
อะไรวะ
ก็แต่มันกินกระบองเพชรนะ
เย่
มังนะ
น่ารักจังเลยแต่ขี่ไม่ได้
เออว่ะอูดกินกระบองเพชร
กินเฮ้ย
ขอโทษขอโทษครับพี่
อย่าละแกน้องสิ
ขอโทษครับผมรู้การไม่ถึงเท่า
ถามหน่อยถ้ากดเข้า inventory กดแล้ววะลืม
เฮ้ยบอสเราได้เพชรมา7ก้อนอ่ะ
เฮ้ยเอามาให้เราเดี๋ยวเราทำพวกเพชรเอง
อุ้ย <laughs> ใจดีจังขอเอาด้วยเอา7อันเลย
เฮ้ย
เพื่ออะไรกันเพื่ออะไรกันวะ
พวกเพชรมันดีนะเว้ย
เออใช่พวกเพชรมันขุดดินได้เยอะสุดยอด
ผมขอโทษผมเผื่อทำเตียงแตกผมขอโทษ
ซ่อม
เฮ้ยแม็กนั้นไม่เห็นอะไรหลับตาก่อนหลับตาได้
โอเคหลับตาหลับตาโอ้ยเดี๋ยวเราเกี่ยวอะไรอะหลับตาหลับตาโอเค
ดีมากเพื่อน
หลับตาอยู่หลับตาอยู่อ๋อเศร้าอ่ะ
อยาก
แล้วนึงหลับตาหลับตาตึงตึงตึงอ่ะลืมตาแล้วเอ้าบอสหายไปไหนอ่ะ เอาบอสหายไปไหนอยากเดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวช่วยซ่อมเดี๋ยวช่วยซ่อม
เดี๋ยว
อะไรทำอะไรน้อง
กำลังตั้งใจเลยเมื่อกี้กำลังจะเขียนเลยว่า หนึ่งอย่าเพิ่ง
<laughs>
ใช่เดี๋ยวใจเย็น
อ๋อ สนใจเล่น minecraft ในหีบปะ
อย่าเลยเพื่อน
<laughs> สนใจเล่น minecraft ในหีบปะเดี๋ยวไปหาบล็อกให้ แล้วคือตูต้องเอาเวลานี้คือมานั่งดูคนนั่งทำอะไรในหีบเนี่ยนะ
แล้วจะนั่งดูทำไมวะ
เออนั่นดีแล้วตูจะดูทำไมวะ
มีใครมีกระดูกไหมเขาเจอหมา
มี5 อัน เดี๋ยวเอาไปให้แบบ
ใครจะเทมหรือเปล่า
ไอ้บอสสนใจรับหมาเป็นทาสไหม
ไม่เป็นไรผม
สนใจ
คุณเอาไป
ให้กินซะ กิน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  หายไปแล้วหนึ่ง อ้าว อ้าว อ้าว
แป๊บนะ ไปอีกรอบนึงก็ได้
<laughs> เดี๋ยวใจเย็นนอนก่อนไหมอะมันมืดแล้วอะนอนก่อนไหม ทำไมไม่นอน
อ่ะ
<laughs> เพื่อ
ได้แล้วเพื่อน ไอ้โย่
<laughs> ไม่ได้ที่อันนี้ถิ่นตืออันนี้ถิ่นตือไม่ได้ไม่ได้อันนี้ถิ่น
ได้ ได้เลยได้ ลุกก่อน
ลุกแล้วลุกแล้ว
โอเคเดี๋ยว ก็ไม่ได้สองที่ จะกลับทำไม
เอาค่ะอันนี้ถิ่นตือให้ เอานอนดีนอนดีเร็วรีบไปนอนเอาเย่
เฮ้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดอยู่ที่สองเวลา creeper
นั่นไง creeper มาแล้วไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอสข้างหลัง เนี่ยเพิ่งพูดถึง creeper เอง ไอ้บอสหลังไอ้บอสหลังหลังหลังไอ้บอส ไอ้บอสซ้ายมืออ่ะขวามือไอ้บอสขวามือขวามือขวามือ อันนี้โทษนะอันนี้ minecraft หรือสวนสัตว์ creeper วะเนี่ย สวน creeper หรือเปล่า
มีการปลูกเตาต้นไม้
อันนี้ถิ่นตูห้ามเข้าอันนี้เป็นโซนตูห้ามเข้ามา เฮ้ยไอ้บอสอยากเห็นบ้านบอสปะนี่ตูสร้างบ้านให้มึง นี่เนี่ยบ้านมึง เนี่ยบ้านมึงอยู่นี่ลงไปดิ
เฮ้ยบ้านเราสวยดีนะ
แน่นอน